ซ้ายด้วยครูซ้ายด้วย อย่ากูเข้าไปอย่ากูเข้าไปครับ เข้าไปเลยเข้าไปใกล้ๆกว้างได้ครับกว้างได้ วางออกดีกว่าครับ วางถอยหน่อยถอยหน่อย ถอยหลังกันหน่อยก็ได้ครับได้ทุกคน
ลากอีกแล้ว
กูจะไปไหน
ระเบียบเรียบร้อย
ตั้งไม้เลยครับตั้งไม้เลยครับ
โอ๊ย
ครูครับชูหน่อยครับครูครับ
วันนี้มาตามนัดที่พนักงานสอบสวน ป้องกันและประพฤติมิชอบในระบบราชการปปป3ปนะฮะซึ่งสังกัดสอบสวนกลางเนี่ยท่านได้นัดคุณครูไว้ให้มาคัดสำนวนเกี่ยวกับเรื่องของเบสสัญญาณโทรศัพท์ในคดีหวย30 ล้าน ซึ่งมันไปอยู่ในมือทนายตั้ม ตั้งแต่ปี 2561 และครูก็ได้ร้องขอความเป็นธรรมมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่สมัยท่านจักรทิพย์ชัยจินดาท่านเป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ท่านก็ได้แต่งตั้งคณะทำงาน แล้วก็ให้ครูปรีชาเนี่ยมาร้องทุกข์ต่อโทษเมื่อปี 2564 ซึ่งตอนนี้
ไก่
คดีนี้
กุ๊กไก่
นั่นก็คือคดีที่ หลักฐาน ทางด้านคดีของครูหวย30 ล้านนั้นอยู่ในมือของทนายตั้มและลุงจรูญ
ถือไว้ใกล้ๆ
โดยที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและครูก็เชื่อว่า คดีนี้ นะครับมันมีการซื้อสำนวนอย่างแน่นอนครับเพราะว่าตอนที่ เขาได้เอกสารชุดนี้มาเนี่ยเป็นเบสสัญญาณโทรศัพท์ของครูเนี่ย แล้วก็เอามานำเสนอมาซักค้านคุณครูในกระบวนการพิจารณาเนี่ยทนายตั้มเป็นคนเอามา แล้วครูคิดว่าครูเชื่อนะว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็คุณครูฟ้องไว้ตั้งแต่ปี 2561 จนถึง 2567 ตอนนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องนี้แล้วท่าน ผู้กำกับท่านรองสารวัตรและรองผู้กำกับก็ได้ เชิญครูปรีชามาคัดสำนวนในวันนี้ซึ่งจริงๆเนี่ยครูปรีชานัดกับทางตำรวจไว้ทางพนักงานสอบสวนปปปไว้ตั้งแต่ 2-3 เดือนที่แล้ว แต่วันนี้เผอิญเป็นวันเดียวกับที่ ทนายตั้มเนี่ยนะครับถูกหมายจับเมื่อวานก็เป็นโอกาสดีเพราะทนายตั้มกับครูเนี่ย ก็เจอกันที่ศาลอยู่บ่อยๆแล้วเมื่อวันที่10 กรกฎาคมเนี่ย ทนายตั้มได้นัดคุณครูมาเจรจาไกล่เกลี่ยในคดีหวย30 ล้านที่รีสอร์ทที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งวันนั้นเนี่ยทั้งครูและทนายตั้มเนี่ยและหมวดจรูญเนี่ยมาขึ้นศาลในการไกล่เกลี่ยเรื่องคดีหวย30 ล้านกัน แล้วหลังจากนั้นคุณครูก็ประสบอุบัติเหตุ โดนรถชนทนายตั้มเขาก็โพสต์ข้อความมาเป็นห่วงเป็นใยในวันนี้ในฐานะคุณครูเองเราไม่พูดถึงคดีความพูดถึงความเป็นพี่เป็นน้อง นะครับความเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรด้วยกันเมื่อมาแล้วก็เลยซื้ออาหารซึ่งเป็นข้าวผัดแล้วก็ เอาเลี้ยงมาฝากนะครับทั้งสองท่านและเป็นกำลังใจให้กับทางทนายตั้มด้วยให้สู้ให้เต็มที่นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางมาดามอ้อยด้วยเพราะว่าผมเองกับมาดามอ้อยเนี่ย ก็ถูกกระทำไม่ต่างกัน ผมก็ถูกกระทำนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยดูคลิปของขออนุญาต คุณอัจฉริยะนะครับคุณอัจฉริยะได้ออกมาพูดเลยว่าจะพูดจริงไม่จริงคุณครูได้ดูจากคลิปเนี่ยเรื่องครูก็เชื่ออย่างนั้นมานานแล้วว่าในคดีหวย30 ล้านเนี่ยที่ทนายตั้มเนี่ยชนะคดีครูเนี่ยเกิดจากการมีการซื้อสำนวน ซึ่งเรื่องนี้ครูร้องมาตั้งแต่ปี61ครับ แล้ววันนี้คุณครูเนี่ย ตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี61ถึงปี67เป็นเวลา7 ปีนะครับแล้วก็วันนี้นัดพนักงานสอบสวนไว้นานแล้วนะและเผอิญเป็นจังหวะเดียวกันนะครับก็เลยมีโอกาสได้เจอสื่อมวลชนก็จะบอกว่านอกจากนี้ในคดีหวย30 ล้านของคุณครูเนี่ย นะครับ ทนาย ตั้มเนี่ยนะครับยังใช้วิธีการเดิมๆที่เขาเคยใช้กับคนอื่นๆ ทำให้ครูเนี่ยได้แพ้คดีอันนี้คือครูไม่ได้ก้าวล่วงในกระบวนการยุติธรรมนะครับแต่ก่อนที่จะถึงศาลเนี่ยเชื่อไหมครับนักข่าว ก่อนจะถึงศาลเนี่ยกล้องวงจรปิดที่คุณครูส่งพนักงานสอบสวนคนแรกที่สภ.กาญจนบุรีแล้วก็ ซองพลาสติกซึ่งลุงจรูญเนี่ยได้นำมาส่งให้พนักงานสอบสวนในวันที่เจอลุงจรูญวันแรกเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนปี 60 เนี่ย ซองพลาสติกที่อยู่ในโต๊ะพนักงานสอบสวนเนี่ยหายไปแล้วคุณครูก็พูดเสมอว่าครูเนี่ยจับแค่ซองพลาสติกเท่านั้น แต่วันนี้ณเวลานี้นะครับยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลยแล้วคุณครูก็ได้ฟ้องตำรวจคนแรกคือพนักงานสอบสวนคนแรกไว้เนี่ยตอนนั้นท่านวิยศเป็นร้อยตำรวจเอก อยู่ที่สภ.เมืองกาญจนบุรีสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีตอนนี้ท่านย้ายมาอยู่ที่กองปราบเนี่ยยศในพันและ ผมงงมากเลยพนักงานสอบสวนทำเอกสารหายของกลางหายแต่ยังไม่มีการกระทำความผิด และเขาก็แจ้งความไว้ด้วยที่ สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีซึ่งวันนี้ครูมาเนี่ย มาด้วยกัลยาณมิตรที่ดีมาเป็นกำลังใจให้กับทนายตั้มและครอบครัวด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับมาดามอ้อยเพราะมาดามอ้อยก็โดนเช่นเดียวกับครู
ค่ะ ค่ะ
และยังมีอีกหลายๆคนที่ครูดูข่าว โดนเช่นเดียวกับครูหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการกระทำของทนายตั้มทั้งหมด
ค่ะครูปีขาวันนี้ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยทนายตั้มอยากบอกอะไรกับเขาบ้างค่ะ
คือไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยเขานะแต่ด้วยความที่เขาเป็นทนายอ่ะ
อืม
ทนายเนี่ย เป็นคนที่จะต้องดูแลลูกความ แต่ทนายเนี่ย มีลูกความอีกฝั่งหนึ่งกับครู แต่เข้ามาล้วงความลับของครูหมดเลย เอาเอกสารหลักฐานของครูมาดูหมดเลย ก่อนที่จะว่าคดีความ อย่างนี้ฝากทางด้านประธานสภาทนายความด้วยนะครับว่าในคดีที่ครูปรีชาเนี่ยเคยฟ้องสภาทนายความไว้แล้วว่า ทนายคนนี้จะต้องไม่มีมารยาททนาย ไม่มีจรรยาบรรณวิชาชีพทนาย เพราะเขาใช้เหมือนกันทุกคดี เขาจะทำคดีไหนก็แล้วแต่นะครับ เขาจะต้องไปสืบอีกฝั่งหนึ่งก่อน
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่วิถี นะครับ และเราตอนนั้นน่ะความซื่อความเป็นครูบ้านนอก ความที่ไม่รู้เรื่องของคดีความ ใครมาอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่เป็นตำรวจดีไอเราก็ให้ความร่วมมือเห็นว่าไม่อยากจะขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วก็คิดว่าเข้ามาดีฉะนั้นวันนี้ อย่างที่บอกเสมอว่ากรรมคือการกระทำนะครับทำยังไงก็ได้กรรมอย่างนั้น
ครูปรีชาอยู่
แต่วันนี้ที่มาเนี่ยมาด้วยกัลยาณมิตร มาด้วยมิตรภาพ และมาด้วยแรงขับเคลื่อนที่จะมาดูเรื่องคดี ที่ครูฟ้องพนักงานสอบสวนไว้ในคดีที่ หลักฐานในสำนวนเนี่ยหลุดอยู่ในมือของทนายตั้มและหมวดจรูญได้ยังไง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหมวดจรูญเป็นจำเลยของศาลซึ่งตอนนั้นครูไต่สวนมูลฟ้องแล้วมีมูลนะฮะแล้วก็คดีของครูเนี่ยจริงๆ กองบังคับการตำรวจภูธรภาค 7เนี่ยท่านก็แถลงข่าว ถ้าท่านกลับไปดูข่าวจะรู้เลยว่าครูปรีชาเนี่ยคือเจ้าของหวยมาต้องนานแล้ว แล้วอยู่ๆเนี่ยคดีก็ถูกย้ายมา อันนั้นเราไม่ก้าวล่วง แต่วันนี้ที่โดนย้ายมาแล้วครูปรีชาก็โดนหมายจับเลยเหมือนกัน แต่วันนี้ครูปรีชาโดนจับในโรงเรียนนะครับ จับในสถานศึกษา ซึ่งไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนี จับแล้วก็มาค้นบ้าน แล้วก็มาส่งตัวที่นี่ แล้วก็ถูกอยู่ที่นี่แล้วก็ประกันตัวได้นะครับ ฉะนั้น อย่างที่ทนายตั้มเคยบอกคุณครูปรีชาแล้วว่า ครูปรีชาล้างคุกรอ วันนี้ก็ล้างคุกรอคุณกันแล้วกันนะครับ
อืมสงสารไหมเห็นเขาเนี่ยเห็นแบบเนี้ยเขาถูกจับอะค่ะ
คือเราอ่ะจะสงสารคนที่น่าสงสาร คนไหนที่ไม่น่าสงสารเราก็ไม่สงสาร แต่เราต้องสงสารคนที่เขาโดนกระทำ คนที่เขาโดนกระทำจากทนายคนนี้เยอะมากเลยครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคุณหนึ่ง เป็นเด็ก8 ขวบ เป็นคดีนู้นคดีนี้อีกเยอะแยะ แล้วก็ครูเมื่อวานมาหาครูอีกหลายคนเลยครับ ที่โดนทนายท่านนี้ทำครูบอกว่าไปใช้สิทธิตามกฎหมายเอา
เขามาหาแล้วโดนเล่าให้ว่ายังไงบ้าง
นะครับ เขาก็โดนกระทำโดยเรื่องของเอกสาร เรื่องของหลักฐาน
ที่มันไม่ซื่อตรง
เรื่อง ซึ่งมันได้มาโดยกลวิธี
อ๋อ
ที่ไม่ซื่อตรง และทำให้เราแพ้คดี
แสอืม แสดงว่าครูปีเจ็บช้ำน้ำใจมากเลยใช่ไหมวันนี้
นะครับ คือไม่ได้เจ็บช้ำน้ำใจนะ
อืม
วันนี้มาด้วยอารมณ์ที่ดีแล้วก็มีกัลยาณมิตร ขอให้ทุกคนที่มีคดีความเนี่ย
อืม
รวบรวมหลักฐานให้มากที่สุด
ยืนยันว่า
เก็บไว้ที่ตัวเองอย่าไว้ใจใครนะครับ
อืม
ใครก็แล้วแต่ไว้ใจไม่ได้ เก็บไว้ที่ตัวเองให้มากที่สุด
อืม
ยืนยันว่าวันนี้ไม่ได้มาเยาะเย้ยใช่ไหมครับ
ไม่ได้มาเยาะเย้ยมาด้วยกัลยาณมิตรที่ดีงาม
มากัลยาณมิตรเลย
นะครับเพราะทนายตั้มเองเนี่ย ก็เคยมาเจอกับครูครั้งหนึ่งมีรูปจับมือกันด้วย
แต่เหมือนครูยังผูกใจเจ็บอะไรบางอย่าง
มีรูปจับมือด้วยนะครับอย่าให้สื่อมวลชนดู
ตอนนี้ผูกใจเจ็บอยู่ไหมครับ
ไม่ได้ผูกใจเจ็บนะครับแต่คิดว่ามนุษย์ทุกคนเป็นไปตามกรรมของตัวเอง
อืม
กรรมคือการกระทำล้วนๆนะครับทำยังไงก็ได้รับผลกรรมอย่างนั้นแต่วันนี้คุณครูปรีชามาเรื่องคดีตัวเอง
ค่ะ
นัดพนักงานสอบสวนไม่นานแล้วฮะ
ตกลงมันมีความคืบหน้าบ้างไหมคะ7 ปีที่ผ่านมาที่แบบ
สั่งพนักงานสอบสวนเขาบอกว่ามีพนักงานสอบสวนหลายท่านก็ย้ายไป วันนี้ท่านก็รับงานมาใหม่ก็เลยเชิญครูมาสอบเพิ่มเติมแล้วก็คุณครูมาขอคัดเอกสารด้วยนะครับ
แต่ครูมองว่าความจริงนี่เป็นความจริงเหมือนเดิมใช่ไหม
แต่ครูมองเสมอนะครับ ความจริงก็คือความจริงเสมอครับ
แต่ความจริงก็คือ
วันนี้เป็นความจริงหรือยังคะ
วันนี้ความจริงกำลังมันเป็นจุดเริ่มต้นของความจริงนะตอนนี้แค่จุดเริ่มต้น เขาก็ต้องต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมของเขาแต่อันนี้เราไม่ก้าวล่วงเพราะเป็นเรื่องของแต่ละท่านจะต้องเตรียมหลักฐานกันให้ดี
ตอนสมัยย้อนไปเรื่องหวย30 ล้านหน่อยค่ะ ตอนนั้นมีคดีกันเกิดขึ้นแล้วทางทนายคนดังนี่ก็พยายามจะเจรจาหรืออะไรยังไงบ้าง
คือทนายคนดังเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็จะเจรจาไกล่เกลี่ยครูขอให้ครูจ่ายคดีที่ลุงจรูญฟ้องเนี่ย
ว่า
ให้ฟ้องแม่ค้าคนเห็นในเหตุการณ์เนี่ยฟ้องพยานของครูเนี่ย9 ปาก 10 ปากเนี่ยเรียกคนละ1 ล้านบาท10 คน 10 ล้าน
วันนี้คุณครูจะรอ
แล้วก็ไปบอกพยานทุกคนเลยว่า วันนี้ถ้าเกิดพยานวันนั้นเจอกันในศาลนะ ก่อนที่ท่าน จะเข้าสู่พิจารณาเนี่ย ทนายเนี่ย ใช้กลอุบายอีกนะครับ ไปบอกพยานว่าถ้าใครเนี่ย ไม่อยากติดคุก ใครไม่อยากเสียเงินใครไม่อยากมีคดีความ เดี๋ยวไปกราบขอโทษลุงจรูญซะ แล้วเดี๋ยวลุงจรูญจะถอนแจ้งความให้
นี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่
เมื่อเดือนที่แล้วเดือนก่อนเนี่ยฮะ ที่ศาลนัดในคดีที่ลุงจรูญฟ้อง พยาน2 คนเนี่ยเป็นพยานของครู เขามากับสามีมากับลูก เขาก็เกิดการ อยากจะจบไม่อยากจะมีเรื่องแล้วอะเพราะมันตั้ง 5-6 ปี 7 ปีแล้ว แล้วคดีก็ยังไม่ถึงไหนเขาก็เลยไปว่าบอกแค่ขอโทษลุงจรูญแล้วเขาก็จะได้หมดเรื่องคดีเขาไม่มีเวลาเพราะเขาเป็นแม่ค้าเขาต้องขายของ เขาก็เลยไปขอโทษปรากฏพอขอโทษปั๊บทนายตั้มลงเลย พยานของครูกลับคำแล้ว อันนี้มันเป็นใช้กลอุบายในทางสื่อนะครับ เราเองก็อยากจะฝากนิดหนึ่งว่า ฝากสภาทนายความได้ดูเรื่องนี้ด้วยครับ
คุณครูครับเจ๊พัดกับป้าประบินเนี่ยเขาฝากเจอ
ครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับชัดเจนหมดแล้วนะครับ
คุณครูถามสุดท้ายนิดนึงคุณครูถามสุดท้ายนิดนึงครับ
เอกสารชุดนี้อยากจะให้สื่อมวลชนเนี่ยได้ติดตามให้คุณด้วยนะครับว่าเป็นเอกสารที่ทนายตั้มเนี่ยเขาเอามา ในชั้นศาลแล้วก็ก่อนที่จะหมายศาลมีมาแต่
คุณครูครับผมถามนิดนึงคุณครูเนี้ยคุณครูจะรอส่งทนายตั้มจนขึ้นรถเลยไหม
ไม่รอครับเดี๋ยวต้องไปเรื่องของ
ไม่รอหน่อยคุณไม่รอหน่อย
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวฝากสื่อมวลชนเอาข้าวไปให้หน่อย
แล้วคุณไม่ให้มือเองเลยเหรอไม่ให้กับ
วันนี้แบบเจตนามาเพื่อ
เข้าไปเยี่ยมเองเหรอคะ
มือเองเลยเหรอ
เดินเข้าได้ไหม
เดินเข้าไปติดต่อเยี่ยมได้เลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวคุณเดินเข้าไปได้ครับ
แล้วคุณครูวันนี้คือตำรวจนัดมาหรือมันเป็นจังหวะพอดีที่ต้องมา
คือทางตำรวจนัดกับครูไว้วันที่8คือวันนี้แล้วมันเป็นจังหวะเดียวกัน
บังเอิญเนาะบังเอิญอะ
ตำรวจนัดเวลาไหมคะบังเอิญไปไหมคะ
มัน ไม่ใช่บังเอิญธรรมดานะ
ตำรวจนัดเวลาไหม
ยิ่งกว่าการบังเอิญอีก
อ๋อ
พอมาแล้วมันเป็นฟ้าลิขิตครับ
ฟ้าลิขิต
ไม่ใช่ว่าฟ้าลิขิต
ฟ้าลิขิตไปแล้ว
ลิขิตว่า
ลิขิตว่าครูต้องมาวันนี้
เชื่อมั่น
แล้วก็ได้มาเยี่ยม ถือว่ามารับน้องก็แล้วกัน
เออ
มารับน้องห้องเดียวกัน
สุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากถึงเขาไหมคะ
ก็ฝากไปแล้วครับเป็นกำลังใจให้
เห็นว่าวันนี้เขาจะไม่ยื่นประกันตัวด้วยอะค่ะ
ก็ไม่เป็นไรนั่นอยู่ในเรื่องของเขาครับแต่เรื่องของผมคือเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเยี่ยมก่อน
ปิดท้ายอยากส่ง mini heart ให้กับทนายตั้มหน่อยไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ส่ง มาไหมส่งหน่อยส่ง
ข้างในโชว์โอเลี้ยง
โชว์หลักฐานนิดนึงค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
โอเลี้ยงโอเลี้ยงโอเลี้ยง ข้าวผัดโอเลี้ยง
โชว์หน่อยเอาอะไรมาให้บ้าง
อ๋อ โอเค อ่า ยิ้มหวานด้วยค่ะ โอ้ทางโน้นอีกรอบอีกรอบอีกรอบอีกหนึ่งรอบโอเค ยิ้มหวานด้วยจ้า
ข้างหลังด้วยครูข้างหลังด้วย ข้างหลังไปที
ซื้อจากตรงนี้ไหม
ข้างหลังด้วย
เอาฝั่งนี้ไหม
โทษนะพี่
ไม่เป็นไรค่ะ
หนูไปขอเขาถ่ายมา
เอาไปแล้ว ร้อย